ของการนำเสนอของผลงานแต่ละกลุ่มนะคะ ค่ะ กลุ่มที่ก่อนจะปิดท้ายนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ท้ายสุดอย่างที่ดิฉันนำเรียนนะคะกลุ่มที่จะมานำเสนอในลำดับที่สิบห้านะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับกลุ่ม B หนึ่ง ค่ะ ในช่วงที่รอทางท่านกลุ่ม B หนึ่ง นะคะขออนุญาตเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะท่านรองนฤมลนะคะท่านรองวรินทร์แล้วก็ท่านรองณัชลิดานะคะขอความร่วมมือท่านได้ไปลงเวลาด้วยนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้น
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกลุ่ม
ภารกิจในช่วงรอบแรกค่ะ
บีสิบหกค่ะ
เรียนเชิญค่ะ ตรงตรงนี้ตัวเดียวค่ะนอกนั้นอยู่ข้างหน้า
พี่ไปยืมไม้ตัวหนึ่งเลยจะได้พูดแนะนำตัวเอง นี่เรายืม ยืมมาไหม ผืนแผ่นดินถิ่นนี้เป็นที่เกิดถือกำเนิดชาวไทยทั่วทั้งผองแม้จะเกิดถิ่นใดในแหลมทองเป็นพี่น้องร่วมวงเผ่าพงไทย กลุ่ม B หนึ่ง เรียนท่าน สุรินทร์มั่นประสงค์นะครับท่านวิทยากรพี่เลี้ยงผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่านนะครับผมภูรินทร์เชนินกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองครับ
สวัสดีครับ ผมกฤตินพันเสนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งครับ
เหมือนที่ผมได้เกริ่นมานะครับวันนี้เรามาหลากหลายจังหวัดนะครับลำพูนลำปางนะครับแพร่ตากนะครับแต่เรามาเจอกันนะครับอยู่ที่ไหนก็เป็นพี่น้องวันนี้ได้เราได้มีโอกาสนะครับไปได้ไปศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นะครับที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับในจังหวัดพิษณุโลกนะครับต้องบอกว่าถ้าขาดคนนี้พวกเราก็คงไม่มีองค์ความรู้ขอเชิญทุกท่านปรบมือให้ท่านวิทยากรพี่เลี้ยงเราครับท่านประกาพรภายสังครับ และขอเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ ได้ร่วมรับฟังและก็รับชมนะครับในการทำทำงานของพวกเรานะครับเชิญท่านจิตตินต่อครับ
ครับผมในการเสนอในการนำเสนอของกลุ่ม B หนึ่ง นะครับ ในวันนี้นะครับก็เราได้รับโจทย์จากท่าน ครูใหญ่นะครับว่าให้นำเสนอครอบคลุมสามประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือข้อมูลพื้นฐานของสพทต้นแบบ และก็แหล่งเรียนรู้ซึ่งทางท่านวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับ ท่านก็ได้จัดแหล่งเรียนรู้ให้เราอย่างเต็มที่ ทั้งโรงเรียนที่เป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ใหญ่พิเศษ นะครับแล้วก็องค์กรเอกชนธุรกิจระดับหมื่นล้านนะครับ เราก็จะมานำเสนอข้อมูลพื้นฐานในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเป็นการศึกษา best practice ของแต่ละแหล่งเรียนรู้รวมทั้งสพทต้นแบบด้วย แล้วก็ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามก็คือการนำไปประยุกต์ใช้ ซึ่งทีมของเรานะครับ B หนึ่ง ก็ได้เลือกการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ไอ ที เอ ของสปป.พิษณุโลกเขตหนึ่ง เพราะอะไรนะครับไอเขตสองนะครับขออภัยครับเพราะอะไรครับเพราะพิษณุโลกเขตสองนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ผ่านการประเมิน ไอ ที เอ นะครับ แต่เมื่อดำเนินการแล้วปรากฏว่ามีผลการดำเนินงานอย่างก้าวกระโดด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มีผลการประเมินอยู่ในลำดับที่ หก ของประเทศนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงได้นำ Best Practice มาสังเคราะห์สรุปนะครับ และนำเสนอในรูปแบบ วี ที อาร์ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชม วี ที อาร์ ของทางกลุ่ม B หนึ่ง ของเราณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
พัฒนาผู้บริหารการศึกษา สพฐ โอเบกวันทีม กลุ่ม B หนึ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ตั้งอยู่หมู่สาม ตำบลดินทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีภารกิจในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สาม อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอวังทอง และอำเภอเนินมะปราง มีโรงเรียนในความรับผิดชอบทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงเรียน มีจำนวนนักเรียนในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน ข้อมูลพื้นฐานแหล่งเรียนรู้และ Best Practice เขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ ด้านหน่วยงานเอกชน แคนาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่ที่เน้นความเป็นธรรมชาติ ตกแต่งสวยงามตามเทศกาล บริหารงานภายใต้แนวคิด เก่ง แกร่ง ดี และมีความสุข โดยท่านดอกเตอร์บุญลักษณ์ยอดเพชร อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Idol Business คุณบู้เจเด็ดจันทรา ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม พูดถึงผู้นำไว้ว่า เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล ผู้นำต้องก้าวหน้าตาม และปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการทำงานในยุคนี้ ผู้นำที่ดีนั้นจะสามารถนำพาองค์กรประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ดอกเตอร์สมไทย วงษ์เจริญ ราชาขยะเมืองไทย ได้ให้แนวคิดไว้ว่า จริงๆแล้วโลกนี้ไม่ได้มีขยะ มีเพียงทรัพยากรที่วางไว้ผิดที่เท่านั้น ด้านหน่วยงานการศึกษา โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย ซี เอช เอส เอส โฟร์ เอส ในการบริหารจัดการ แหล่งเรียนรู้โรงเรียนบ้านเขาสมอแครงริ้วสิริวัฒน์อุปถัมภ์พัฒนาด้วย Small Model แหล่งเรียนรู้โรงเรียนบ้านแก่งจูงนาง ใช้กระบวนการการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Development ด้วยตัวชี้วัดคุณภาพ หก คิว แหล่งเรียนรู้โรงเรียนบ้านเนินมะปรางใช้ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการแบบก้าวกระโดดมะปรางเปลี่ยนสี แหล่งเรียนรู้โรงเรียนวัดบ้านมุง มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยบ้านมุงโมเดล เขตต้นแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง วิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรม นำสู่คุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุน และบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้ พี แอล เค ทู โมเดล ในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำไปสู่เป้าหมายคุณภาพ ห้า ดี ได้แก่ นักเรียนดี ครูและบุคลากรทางการศึกษาดี ห้องเรียนดี สถานศึกษาดี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดี จากการเรียนรู้สภาพจริง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง พบว่าวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ที่ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คือรูปแบบการดำเนินการเพื่อยกระดับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตามกระบวนการบริหารจัดการ ไอ ที เอ ออนไลน์ ด้วย ไอ พี เอ เอ็ม Model ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีรายละเอียดการดำเนินการดังนี้ I Information ข้อมูลสารสนเทศ ศึกษาวิเคราะห์เกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ จัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างชัดเจน และมีการดำเนินงานตามปฏิทินที่กำหนดไว้ รวมถึงจัดทำคู่มือการดำเนินงาน P Participation การมีส่วนร่วม แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามเกณฑ์ประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในแต่ละข้อมูลให้มีความสอดคล้องกับภารกิจงานประจำที่รับผิดชอบ กำกับติดตามการดำเนินงานพร้อมทั้งมอบคู่มือและชี้แจงการดำเนินการตามเกณฑ์คุณธรรมให้กับผู้รับผิดชอบ A Achievement การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้รับผิดชอบทุกคนจะกำหนดค่าเป้าหมายในการดำเนินการทุกข้อมูลไว้ที่ค่าคะแนนสูงสุด มีการดำเนินการในแต่ละข้อมูลอย่างครบถ้วน ถูกต้องเป็นไปตามเกณฑ์ ชัดเจน เป็นระบบ เป็นรูปธรรม และมีการเผยแพร่ข้อมูลการดำเนินการผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งเป็นการสร้างการรับรู้ให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในและภายนอกได้อีกทางหนึ่ง M Monitoring การติดตามตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข มีการตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องในแต่ละข้อมูลให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบโดยผู้รับผิดชอบ และมีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อติดตามความก้าวหน้าตามปฏิทินที่กำหนดไว้เดือนละหนึ่งครั้ง ก่อนประกาศใช้มาตรการหรือแนวทางการดำเนินการต่างๆ ให้บุคลากรและสถานศึกษาในสังกัดได้ทราบและถือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการปรับปรุงแก้ไขการดำเนินการในข้อมูลที่ยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสที่กำหนดไว้ เพื่อให้การดำเนินการในทุกข้อมูลมีความครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องเป็นไปตามเกณฑ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากการศึกษาดูงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบนั้น เราจะขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ทำให้ระบบความปลอดภัยของสถานศึกษามีความยั่งยืนเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเป็นองค์กรแห่งความสุข
และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ผู้ปกครองเชื่อมั่นไว้วางใจ
ภายใต้แนวคิด จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ดังที่มุ่งหวังไว้คือสานพลังสร้างความปลอดภัย
เพื่อให้นักเรียนเรียนดี
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ
มีความสุข
ค่ะ นี่คือ
ครับนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ
ผลงานของพวกเราค่ะ
ความ
สิบวันที่เรา
กลุ่มบีสิบ
ปลอดภัย
ได้ไปอยู่
ห้า
ด้วยรูป
พิษณุโลกเขตสองที่พวกเราพยายามที่จะมุ่งมั่นเรียนรู้นะครับจากไม่ว่าจะเป็นนะครับทางองค์กรเอกชนนะครับ
นะคะ
Idol Business นะครับเรื่องของนักธุรกิจนะครับก็ ส่วนหนึ่งนะครับเราพยายามที่จะเติมเต็มความรู้แล้วเรียนรู้จากพิษณุโลกเขตสองก็คือเรื่องของ ไอ ที เอ เรามองว่าวันนี้ จะทำยังไงให้เหนือชั้น เราคือทุกคนที่อยู่ตรงนี้ในกลุ่ม B1 เราก็จะเอาไปขยายผลให้ได้มากกว่าหนึ่งเขตโดยเฉพาะพวกเราเองก็จะทำงานให้หนักกว่าเดิมนะครับอันนี้คือแนวคิดนะครับในการทำงานของเรานะครับก็ ผมเองก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เรียนเชิญท่านคณะกรรมการหรือนะครับวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับที่จะเติมเต็มแล้วก็แลกเปลี่ยนให้กับพวกเราขอกราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะในส่วนของกลุ่ม B หนึ่ง นะคะ การขับเคลื่อนการดำเนินงานเรื่องของ ไอ ที เอ ออนไลน์นะคะของสพปพิษณุโลกเขตสองนะคะซึ่งเป็นต้นแบบนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้คะแนนนะคะขยับขึ้นมาเป็นลำดับที่หกได้นะคะ นี่เองมองดูนะคะโมเดลของ ไอ พี เอ เอ็ม เนี่ยนะคะเป็นโมเดลของสำนักงาน เลยใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นของพวกเราที่ที่ได้ไปดูงานแล้วก็คิดขึ้นมาหรือหรือยังไงคะ
โอเคครับ ขอบพระคุณครับสำหรับคำถามนะครับท่านครับ ก็จริงๆแล้วพิษณุโลกเขตสองเนี่ยท่านมี โมเดลกลางในการขับเคลื่อนก็คือ พี แอล เค ทู โมเดลนะครับ P ก็คือ Plan L ก็คือ Learn พี แอล เค K ก็คือ Keep Control แล้วก็ Two Together นะครับ ซึ่งเราก็ ได้มองแล้วว่าเป็นโมเดลที่ดีนะครับ เราก็ไม่ไม่ไม่ได้มองว่าเราจะเหนือชั้น แต่ว่าเราก็เลยสกัดออกมาโฟกัสลงไปที่งาน ไอ ที เอ ว่ามันควรจะเป็นอย่างไร ซึ่งใน พี แอล เค ทู โมเดลของของทางพิษณุโลกเขตสองเนี่ยเป็นโมเดลใหญ่โมเดลกลาง ทีนี้พอมาโฟกัสลงไปที่ ไอ ที เอ ออนไลน์เราก็เลยมองว่า กระบวนการทำงานที่มันเป็นกระบวนการที่เป็นสากลอยู่แล้ว เช่น พี ดี ซี เอ เนี่ยก็น่าจะนำมาขับเคลื่อนได้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะมาเป็นหลักการ ให้กับ พี ดี ซี เอ นี้คืออะไร ก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าก็คือ ไอ พี เอ เอ็ม นะครับ คือ ไอ แพม ของเรานี่แหละ จะมาช่วยหนุนเสริม พี ดี ซี เอ ให้ขับเคลื่อนไปได้นะครับ ตอบคำถามท่านวิทยากรว่าตัวนี้ไม่ใช่โมเดลของพิษณุโลกเขตสองนะครับ เป็นโมเดลที่เราสรุปสังเคราะห์ภายในกลุ่มของเราครับท่านครับ
ค่ะงั้นก็ถามต่อกันเลยกันนะคะว่า ท่านคิดว่าโมเดลของท่านตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้ที่ สำนักงานเขตของพวกเรานะคะซึ่งเราไม่ได้มาจากพิษณุโลกเขตสองเนี่ยนะคะ ปัจจัยของ ที่จะทำให้โมเดลนี้ค่ะเราประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นอะไร
ครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็ ที่เรามองว่าจะให้ให้ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อน ไอ พี เอ เอ็ม ของเราก็คือเรื่องของคนนะครับที่ไปโลกเขตสองเราเห็นว่าการทำงานร่วมกันของท่านผู้ในการเขตแล้วก็บุคลากรในเขตเนี่ยการนะครับทำงานร่วมกันเป็นทีมโดยเฉพาะการสื่อสารองค์กรเมื่อมีการสื่อสารองค์กรออกไปแล้วว่าเรามีเป้าหมายว่าปีการศึกษาเนี้ยเราต้องการที่จะขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาหรือ ไอ ที เอ ออนไลน์เนี่ยไปในทิศทางไหนเมื่อเราได้พูดคุยกันแล้วสิ่งต่อมาที่พวกเราเชื่อว่าที่จะทำให้ได้ดีที่สุดก็คือวิเคราะห์บริบทนะครับ context ของตัวเองว่าวันนี้เราอยู่จุดไหนเราจะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศก็คือการ SWOT องค์กรนะครับที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้หลังจาก ทดสอบเน้นนะครับให้ให้ทุกคนเลยได้ได้ได้ข้อมูลมาร่วมกันแล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนวันนี้เราเชื่อว่าการทำงานองค์กรการศึกษาวันนี้โลกเปลี่ยนเราก็ต้องปรับวิธีคิดการปรับในที่นี้หมายความว่าเราจะต้องดึงองค์กรภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมก็คือการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เป็นผู้ปกครองเองหรือปปชหรือสตงนะครับหน่วยงานที่เขาตรวจสอบเราเรื่อง ไอ ที เอ พวกนี้เราควรจะให้เขามาให้ข้อมูลกับเรานะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้องค์กรเรายั่งยืนไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อที่ตอบโจทย์แล้วก็รายงานเขาไปแต่ถ้าเรามีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนเรามีแนวคิดวิสัยทัศน์ร่วมกันผมเชื่อว่าพวกเราไปถึงเป้าหมายครับท่านครับ
ก็ขอถามนิดนึงว่า พี ดี ซี เอ เนี่ยหมุน หมุนในแต่ละตัว หมุน I หมุน P หมุน A หมุน M หรือหมุนนอกคะ
ก็ ก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า จริงๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นรูปแบบการขับเคลื่อนโดยทั่วๆไปนะครับ ตามหลักทฤษฎีไม่ว่าจะเป็นของท่านอาจารย์ทฤษณาเขมณีก็ดี หรือว่าเป็น systematic ก็ดีนะครับ โดยทั่วไปรูปแบบก็จะประกอบด้วยหลักการ นะครับ วัตถุประสงค์ กระบวนการและก็ output เรามาเขียนให้ ไอ แพม เนี่ยเป็นหลักการที่นำมาใช้ ส่วนกระบวนการของรูปแบบก็คือ พี ดี ซี เอ ครับท่านครับ ส่วนผลที่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปขับเคลื่อนอะไร ถ้าเราจะไปขับเคลื่อน เค อาร์ เอส เนื้อหา content ที่อยู่ใน ไอ แพม นี้ก็จะกลายเป็น เค อาร์ เอส ครับ ซึ่งเราก็ ร่วมกันจินตนาการในกลุ่มเรานะครับ ว่ามันจะนำไปใช้ได้ เราเราได้ข้อสรุปร่วมกันแบบนี้ครับท่านครับ
ไอ แพม เนี่ย ชื่อเรื่องของเราว่า ยกผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วมันไปเชื่อมกับ เค อาร์ เอส อย่างไรคะ
ผมเมื่อกี้ผม
ก็อย่าอย่าพูดอะไรหลุดไปจากนี้นะคะ เพราะถ้าคุณพูดนี่คุณต้องรับผิดชอบทุกคำพูดนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ก็คือผมพยายามยกตัวอย่างว่าโมเดล ไอ แพม เราจะเป็นโมเดลกลางนะครับ ในการที่จะขับเคลื่อน งานในโปรเจกต์ต่างๆ ตอนนี้เราโฟกัสลงมาที่ ไอ ที เอ content ในโมเดลนี้ก็คือ ไอ ที เอ ซึ่งเราจินตนาการร่วมกันในกลุ่มเราว่า ไอ แพม โมเดลเราจะไปขับเคลื่อน เค อาร์ เอส ก็ได้ นะครับ เปลี่ยนจาก ไอ ที เอ เป็น เค อาร์ เอส หรือจะเป็น พี เอ็ม พี เอ ก็ได้ โดยใช้ ไอ แพม นี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อนครับท่านครับ
แต่ว่าเรายัง คือที่ฉันถามก็คือว่า information ของคุณเนี่ย คุณใช้วงจรเดมมิง ทั้งหมดหรือไม่ แล้วพอมา participant คุณหมุนด้วยวงจรเดมมิงอีกหรือไม่ อย่างนี้นะคะที่ถาม
ครับผม ขอบคุณครับ ก็ จริงๆแล้วตัว I information นี่เราจะใช้ในขั้นตอนการวางแผนนะครับท่านครับ I นี้ใช้ในตอนขั้นตอนการวางแผน ตัว participation การมีส่วนร่วมเราจะใช้ในขั้นตอนการดำเนินการครับท่านครับ แล้วก็ ในขั้นตอนการดำเนินการใช้สองตัวก็คือ participation แล้วก็การมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็ตัว M monitoring เราใช้ในขั้นตอนการเช็ค แล้วก็การ action ใน สองขั้นตอนสุดท้ายครับท่านครับ เป็นหลักการที่มากำกับ พี ดี ซี เอ ครับ
คือเจ้าของการเขาบอกว่าอาจจะ คลาดเคลื่อนใน concept สักนิดหนึ่งก็ถือว่าหมดเวลาพอดีนะคะ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเลยนะคะ
ครับต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามข้อเสนอแนะและสิ่งต่างๆที่ท่านวิทยากรพี่เลี้ยงได้นำเสนอพวกเราครับกลุ่ม B1 น้อมรับและก็จะนำไปปรับใช้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ กลุ่ม ลำดับที่ สิบห้า นะคะ เป็นกลุ่ม B1 นะคะ ในการนำเสนอผลงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของประเด็นการเติมเต็มจากทางท่านวิทยากรพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งโดยการนำของทางท่านดรภกาพรพลายสังนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขตสองนะคะ เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงนะคะ